สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆนักสะสมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารับซื้อนะครับในส่วนของเหรียญ นะครับในคลิปวิดีโอนี้และก็ ข้อมูลเหรียญที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ให้ราคาสูงสุดอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะครับต่อเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับอยากจะแนะนำสมาชิกนะก็เพื่อนๆที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้ฝากไลค์ฝากแชร์เพื่อเป็นสะพานบุญด้วยนะครับหลังจากแชร์ออกไปแล้วขอความกรุณานะครับทุกคนตั้งใจฟังข้อมูลให้ดีๆนะครับว่ารับซื้อ ราคาแพงๆนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เราจะมาดูในส่วนของข้อมูลของเหรียญนะครับที่เราซื้อมาจากผู้ชมทางบ้านนะครับมีหลากหลายเหรียญเลยทีเดียว นะครับวันนี้เหรียญสิบที่นะครับเราซื้อมานะครับ ในส่วนของเหรียญสิบเนี่ยเราจะพูดถึงกันว่านะครับเหรียญที่รับซื้อเนี่ยมีปีอะไรกันบ้างนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยลองตั้งใจฟังนะครับแล้วก็หาข้อมูลดีๆนะครับของคลิปนี้ให้ดีและนำมาขายเหมือนกับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับนี่ฮะที่นำมาขายให้เราส่งมาขายทางไปรษณีย์นะครับ เราติดต่อซื้อขายเนี่ยนะครับเราสามารถแอดไลน์ ไอ ดี แล้วก็ส่งภาพมาประเมินราคานะครับ สำหรับเหรียญเหล่านี้นะครับดูไม่ยากเลยสำหรับเหรียญสิบบาทที่ซื้อมานะครับนี่ฮะ สิบกว่าเหรียญอย่างนี้เรารับประเมินเลย เหรียญนี้เป็นเหรียญอะไรปีอะไรนะครับทุกคนครับเหรียญนี้คือเหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับจากผู้ชมทางบ้าน หลายคนนั้นบอกว่าขายได้จริงไหมมีอยู่หลายเหรียญมีสิบ ยี่สิบมีเป็นร้อยเหรียญเลยเรายินดีรับซื้อทั้งหมดนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อย่างนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีในส่วนของเหรียญสองเหรียญเนี่ย ก็ลองเก็บสะสมให้เหมือนกับคุณพี่ท่านนี้ก่อนนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับเขาเก็บมานะครับก็มีหลายเหรียญด้วยกันประมาณสิบกว่าเหรียญนะครับก็สามารถประเมินราคาได้ แต่ถ้าเหรียญสองเหรียญเนี่ยราคายังไม่แพงถ้าสมมติว่าผ่านงานใช้นะครับแต่ถ้าไม่ผ่านงานใช้เนี่ยมีมูลค่านะครับแพงกว่าเหรียญที่ผ่านงานใช้อย่างแน่นอน นะครับสำหรับปี สี่สิบเอ็ด นะครับเหรียญสิบบาทอย่างนี้ ใครมีนำมาขายได้นะครับสามารถแอดไลน์ ไอ ดี นะครับส่งขายได้เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นปี สี่สิบเอ็ด หลายคนบอกว่าปี สี่สิบเอ็ด ในท้องตลาดนี่มีอยู่หรอยังมีนะครับนี่เห็นไหมฮะนี่ฮะใช่หมดเลย เพื่อนๆทางบ้านเนี่ยเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ น่าจะเป็นทางฝั่งกัมพูชานะครับนี่ฮะ นะเพราะว่าที่ประเทศของเขาเนี่ยก็อาจจะขายไม่ได้นะครับยกเว้นประเทศไทยนี่ฮะ นี่ฮะเขาติดต่อมาขายให้เรานะครับนี่ฮะเห็นไหมครับเป็นปีสี่หนึ่งเลยเขาเก็บสะสมไว้นี่ฮะมีได้หลายเหรียญแบบนี้ได้นำมาขายได้นะครับหลายคนก็นะครับตามหาในส่วนของเหรียญสิบบาทที่เป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับต้องบอกไว้เลยว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ตอนนี้นะเพื่อนๆนะ มีการปลอมแปลงจำนวนมากเลย นะครับเอาปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนี่ยมาตัดหางนะครับ ก็ระวังนิดหนึ่งเพราะว่ามีหลายท่านนั้นก็ส่งมาหาผมบอกว่าไปซื้อเข้ามานะครับ เรายังยืนยันว่าโดนตัดหางนะครับเพราะว่าปีสามสามมันมีมูลค่าสูงจึงทำให้นะครับอ่าเรียกว่าคนหัวใสเนี่ยไปตัดหางเลขเจ็ดนะครับทำให้เป็นปีสามสามนะครับแต่ทางเพจของเราเนี่ย เรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็เรามีประสบการณ์เราดูออกนะครับว่าปีสามสามเป็นอย่างไรและเราก็เคยเห็นเหรียญและก็เคยผ่านมือเราด้วยนะครับ สำหรับปีสี่หนึ่งไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะครับขายได้เลยนะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะครับก็เก็บเยอะๆอย่างนี้ อย่างนี้นะเออนี่อย่างนี้เป็นกำๆอย่างนี้ค่อยส่งประเมินก็แล้วกันนะครับ มาในส่วนของนะครับเหรียญที่ผมต้องบอกว่าทุกคนครับเหรียญรุ่นนี้เนี่ยน่าเก็บสะสม สำหรับเหรียญห้าบาทนะครับน่าเก็บสะสมในขณะที่ ราคาตอนนี้กำลังลงอยู่ เหรียญนี้นะครับลงนะฮะราคาลงน่าเก็บสะสมครับเพราะว่าอะไรนะครับสำหรับเหรียญห้าบาทรุ่นนี้ จำนวนการผลิตนั้นไม่มากมายนะครับ มีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญเท่านั้นถือว่าไม่มาก เมื่อก่อนนั้นราคาพุ่งแรงมากๆสำหรับเหรียญห้าบาทปีนี้นะฮะ ก็คือปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นี่นะครับ ตอนนั้นราคาพุ่งแรงมากๆสำหรับปีนี้นะ นะครับปีสี่หกเนี่ยถือว่าเป็นเหรียญห้าบาทที่ติดอันดับสอง นะครับรองจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับแต่พอทางด้านของ อาทางกรมธนารักษ์หรือกองกษาปณ์เนี่ยได้นำเหรียญปีสี่หกออกมาให้คนแลกมากขึ้นนะครับตอนนั้นมีข่าวช่วงหนึ่งนำออกมาแลกเป็นบล็อกแผงออกมาแลกทำให้ตลาดเนี่ยนะครับทำให้ราคานั้นหล่นลง เนื่องจากว่าอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามันมีมากกว่าเดิมราคามันจะหล่นลงเพราะว่า มันขึ้นอยู่กับความหายากของเหรียญนะครับแต่ผมก็ยังเชื่อว่าภายภาคหน้าปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ย นะครับต้องมีราคาสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนก็เนื่องจากว่านะครับอ่าเหรียญที่ชำรุดก็มีเหรียญสูญหายก็มีเหรียญที่นำไปหลอมใหม่ก็อาจจะมี นะครับอาจจะทำให้น้อยลงนะฮะก็น่าเก็บสะสมนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะ ถ้าใครไม่เก็บ ผมก็ยินดีรับประเมินราคาให้ ยินดีรับซื้อนะครับแต่ตอนนี้อาจจะไม่แพงเท่าไหร่แต่ก็ประมาณสองร้อยขึ้นนะครับก็ประมาณเหรียญละสองร้อยขึ้นนะฮะ ก็ยังซื้ออยู่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับก็ยินดีรับซื้ออยู่นะครับถ้าเพื่อนๆที่เก็บไว้นะครับไม่อยากเก็บต่อแล้วก็ นำมาขายให้ผมได้โดยการแอดไลน์ ไอ ดี นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ นะครับท้ายๆคลิปก็แล้วกัน นะครับสำหรับเหรียญนี้นะ ปี สี่สิบ ก็รับนะครับปี สี่สิบ ก็ระวังมีการปลอมแปลงจากปี ห้าสิบ ด้วย ก็ดูให้ดีหน่อยแล้วกันอะไรอะไรก็แล้วแต่ที่มีราคาชอบมีคนปลอมแปลงเหรียญนะครับก็ระวังนิดนึงนะครับ อย่างนี้ก็รับกันอยู่นะครับมาในส่วนของเหรียญนะครับที่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เป็นกระแส แรงที่สุดนะครับสำหรับใครที่มีเหรียญรุ่นนี้อยู่ในมือนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นครุฑนะฮะครุทเฉียงอย่างนี้นะครับด้านหน้าเป็นแบบนี้นะเป็นคำว่าสยามินแล้วก็ มีคำว่ารัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับ นะฮะมาถึงจุดตรงนี้เนี่ยนะครับทุกคนครับตั้งใจ นะครับฟังข้อมูลตรงนี้ให้ดีๆก่อนที่ส่งประเมินราคา เพราะว่าหลายคนนั้นก็เห็นภาพเหรียญอย่างนี้ก็เข้าใจว่าที่บ้านนั้นมีจำนวนมาก ขายได้จริงหรือเปล่าเกิดข้อถามมานะฮะแต่ว่า หลายคนอาจไม่ฟังข้อมูลคือเข้าข้างตัวเองไว้ก่อน ว่าตัวเองนั้นมี ผมให้ข้อมูลที่ชัดเจนอย่างนี้นะครับฟังให้ดี สำหรับเหรียญครุฑรุ่นนี้นะครับจะผลิตออกมานั้นที่เห็นกันมากมายนั้น มีกันอยู่นะครับสองพศ ก็คือ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แล้วก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับมี สองพันห้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่เราเจอกันจำนวนมาก แต่ในข้อมูลของหนังสือกระสาบนั้นมีอีกปีพศหนึ่งครับ คือปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จำให้ดีนะครับ ในข้อมูลของหนังสือกระสาบนั้น หนังสือของนักสะสมนะครับของกระสาบนั้น มีข้อมูลเหรียญห้าบาทปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ อยู่ด้วยนะครับจึงทำให้ทุกคนนั้นนะครับคิดว่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ กับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นั้นราคาแพงไม่ใช่นะครับ สำหรับเหรียญแบบนี้ผมมีจำนวนมากนะครับเพื่อนๆเนี่ย ซื้อมาจำนวนมากเลยนะฮะเพื่อนๆมีส่งมาขายเยอะนะครับเดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง ไม่ได้หายากนะปี นี่ฮะเห็นไหมฮะ ปีอ่าสองพันห้าร้อยยี่สิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ไม่ได้หายากครับแต่เขาหาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กันนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็นะครับรับข้อมูลตรงนี้ไปฝากแชร์ด้วยนะครับถ้าใครเจอ สองพันห้า ร้อยยี่สิบสี่ ครุทเฉียงมีโอกาสได้ราคาสูงสุด ห้าแสน บาทต่อเหรียญนะครับ ใครพบเจอก็แอดไลน์ ไอ ดี ที่โชว์อยู่บนหน้าจอได้เลยครับ นี่คือ ไลน์ ไอ ดี ที่ติดต่อ Siam Channel นะครับ เพื่อนๆแอดมาและส่งภาพคมๆมาเลยนะครับ ขอความกรุณาอย่างเดียวนะครับ ตั้งใจฟังข้อมูลให้ดีก่อน ส่งประเมินราคาแล้วคุณจะขายได้ ที่นี่ไม่มีการทำใบรับรองใดๆในการซื้อขาย หรือคิดค่าประเมินใดๆแม้แต่บาทหนึ่งสลึงเดียวนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ